โคนผืนหลังคานะปลายด้านในของผืนหลังคาซ้อนที่สามเนี่ยที่มันห้อยลงที่ตับที่ว่าตับด้านล่างมันห้อยลงมาก มากข้างบนน้อยตรงอกไก่มันชิดนั่นมันมาห่างตรงตับสองตับสามสี่เนี่ย เห็นไหมฮะเพราะอะไร ทำไมไม่ทำไมไม่อาจารย์ไม่ทำให้เท่าอะไรรู้ไหม
อาจารย์ถามว่าอะไรคะ
ว่าซ้อนที่สอง
สองที่สอง
นะตรงไขลาที่มันมาคุมกับไอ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 โคนซ้อนที่สามเนี่ยสเปซไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะสเปซข้างล่างห่างบนชิดเห็นไหมฮะ ผมเลยถามบอสว่าทำไม ทำไมไม่ทำให้เท่ากันล่ะ อืม ทำเท่ากันได้ไหมอ่ะ ยอมให้อีซ้อนนั้นอ่ะ องศาจั่วมันเพรียวเพรียวสูง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นรูปด้านเนื้อเสียเพราะว่าอกไก่อยู่ๆก็ไปสูงขึ้นมามันไม่สัมพันธ์กับยอดไง ใช่ไหมผมจึงต้องเลือกวิธีนี้ไอ้คันจะเอาถ้างั้น เอา เอาตีนตับเอาองศาให้มันคืออันเมื่อกี้ยกยกอกไก่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ยกอกไก่แต่กดตีน กดตีนเพราะนั้นตับสี่ตับสามตับสองก็จะกดลง
ครับ
ได้ไหม มันก็มีปัญหาอีกอีกอันหนึ่งก็คือเส้นจอมแหก็จะเสีย
ครับ
เนี่ยถึงได้บอกว่าจะเลือกเอายังไงอ่ะ ไม่งั้นเพราะว่าเราเอายอดเป็นเกณฑ์ใช่ไหมฮะว่าไอ้พวกนี้จะสัมพันธ์กับยอดยังไง โอ้ยากนะแล้วสุดท้ายผมมาเลือกเอาวิธีที่ว่ายอมให้ ยอมให้ตรงนี้เป็นเหตุตรงนี้ก็กลายเป็นเหตุผลว่าก็มันโค้งไงมันจึงหลุดลงไง ใช่ไหมฮะอืมเออแต่ถ้าเกิดเป็นอาคารปกติไม่มียอดไม่มีเส้นโค้งเนี่ยไม่มีปัญหาทำเท่ากันได้หมดเลยแต่ว่าส่วน องศาจั่วข้างบนเนี่ยจะต้องแคบนะ ก็คือผนังมันสอบเข้าใช่ไหมคือก็จะสั้นลงไง
ครับ
อ่ามันก็จะข้างล่างก็จะแคบ เพราะมันซ้อนกันนี่ถ้าเท่ากันมันแค่ทับกันนะ
ครับ
นี่ถ้าซ้อนกันเนี่ยมันจะต้องคือมันต้องแคบลงก็ลากเส้นทรงกระบอกขึ้นไปแล้วก็เอาลองลองทำเป็น
ครับ
layer ต่างๆดินั่นแหละ layer ที่ตัดขวางนั้นเป็นคือคือนะมันยังไม่เท่ากันเลย อืมเนี่ยมันเวลาออกแบบหลังคาซ้อนเนี่ยพูดไปแล้วมันทำง่ายนะแค่เงี้ยแล้วก็ทำเงี้ยแล้วก็ทำจั่วกันขึ้นไปนะมันรู้เรื่องแล้ว นี่การซ้อนจั่วเนี่ย เอารูปทรงมาซ้อนกันเป็นเส้นอย่างเงี้ยถ้าเข้าใจนะมันจะทำได้ แต่ผมไม่เคยเห็นมีมีตำราหรือมีวิธีไม่รู้เขาสอนเราไม่ได้จบสถาปัตย์อย่างเขา ไม่รู้ว่าเขาสอนยังไงกันนะเพราะหลังคาซ้อนจั่วเนี่ย เพราะมันโครงสร้างมันผังหลังคามันต้องสัมพันธ์กันใช่ไหมจากกี่ซ้อนมันก็ต้องระบบโครงสร้างมันต้องควบคุมเอาไว้ว่าคุณจะต้องอยู่ตรงไหนเพื่อเป็นการถ่ายแรงอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขียนได้ไม่เขียนไปซ้อนไปเรื่อยๆไม่ได้อะ เพราะนั้นแปดองศาก็จะเท่ากันหมดเลยตรงกันหมดแต่ไม่เท่ากันเลยเพราะมันจะเลี้ยวตามความสอบ
ครับ
ถ้าเกิดสอบมาก หลังคาก็จะจั่วก็จะแปรผันไปมากหรือว่าสอบไม่มากแต่ว่าเสือกเสือกซ้อนห่าง เป็นมุกรถอะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะรุนหมายถึงว่าจะต่างกันเยอะ
ครับ
อืมการสังเกตโบสถ์โบราณเนี่ยโบสถ์สมัย Ayutthaya เนี่ยวัดพระเมรุก็ได้ มึงสังเกตไหม วัดปราสาทก็ด้วยเนี่ย ซ้อนบนเขาจะทำชิดกับซ้อนล่างแล้วใส่ลำยองไม่ได้ เขาใส่ตัวนาคสำรวยคือตัวตรงๆเนี่ยคือผมว่านั่นมันเป็นการแก้ปัญหาเหมือนกันนะ อืมแต่เขาก็ต้องไปเป็นปัญหาเรื่องจังหวะ ใช่ไหมจังหวะที่มันซ้อนสูงซ้อนต่ำนะ เพราะซ้อนสูงซ้อนต่ำมันมันมีเหตุผลนะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมลด เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันเหมือนกับว่าสองสองแล้วก็วืดลงมาเนี่ยเป็นเป็นสามเนี่ย นี่นี่เนี่ยตัวนี้ ใช่ไหมสองซ้อนแล้วก็มาวืดนะผมลดมุกลดลงมาเพื่อสร้างจังหวะให้มันจบเร็วไง อะไรอย่างเงี้ย อืมก็เหมือนเหมือน เหมือนวัดสุทัศน์อะสี่ซ้อนนะโบสถ์อะ แม้ซ้อนจะเท่าเท่ากันแต่ว่าขยับยืด สองสองแล้วก็ฟื้ดแล้วก็สองสองอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าเท่ากันหมดไม่ใช่ เขาจะให้มันคอนทราสต์ตรงกลางหรือตรงไหนก็ตามใจจังหวะหยุดหรือจังหวะ เริ่มต้นแล้วก็ตามใจเนี่ยวัดสุทัศน์เป็นงี้ จึ๊กจึ๊กแล้วก็จืดแล้วก็จึ๊กจึ๊กไงไม่ใช่จึ๊ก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 ไม่ใช่ นี่ผมว่าเก่งมากนะมันมีวิธีว่ามองด้านแปรเห็นอะไรว่าเออจังหวะยังไงมองด้านสกัด ถ้ามองด้านสกัดสี่ซ้อนเนี่ยมันมองด้านสกัดเป็นมุมเสยขึ้นไปเนี่ยมันก็ถ้ามันระยะซ้อนมันเตี้ยเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแพะมันเป็น เหมือนกับที่มึงพูดเมื่อกี้มันเป็นแมมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกินไป ผมว่าคิดเยอะนะ เนี่ย วิธีคิดวิเคราะห์เงี้ยนะ มันต้องมากเหลือเกินนะเพราะสถาปัตย์ไทยเนี่ยมัน พูดไปแล้วเหตุผลอะไรอ่ะ ถ้าเหตุผลแค่กันน้ำกันฝนก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกมันมีความรู้สึกที่มันพิเศษอยู่นะเราค้นไม่พบแล้วก็คิดวิเคราะห์ไม่เป็นทำตามๆกันไปอย่าผิดอย่าลั้นอย่าอะไรอย่าอย่าผิดครูก็เลยใช่ไหมโอ้น่าเสียดายถ้ามัน ถ้ามันมีวิธีพูดว่าคนจบสถาปัตย์จึงออกแบบมากให้เป็นนะ ไม่ใช่ทุกคนพูดอย่างนี้เดียวครับบางคนมันเป็นมันเป็นโดยบุคลิกมันอยู่แล้วงั้นไม่มีปัญหา ใช่ไหมแต่เราต้องสร้างบุคลิกให้เป็นนักออกแบบให้ได้เนี่ยจะยาก เพราะว่ามัวแต่ให้ไปดูของโบราณโบราณโบราณแต่ตัวเองก็ไอ้คนให้ชี้ให้ดูก็ไม่คิดวิเคราะห์ เนี่ยเขาทำงี้เขาทำงี้งี้ มันก็ จำเป็นสูตร อันนี้ตกลงเท่าไหร่วะเออไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวว่าให้เห็น mock up ก่อนแล้วจริงๆมันมันมันบวกลบไม่เกินสิบ
ตรงนี้เมตรสิบ เมตรเมตรถึงเมตรสิบครับ
เออใช่ ไอ้นู่นอยู่ด้านในนะ ไอ้ไอ้ลูกกงนะรั้วน่ะ นี่บอยม้วนมานี่
ครับ
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อเป็นอันนี้เลย
อ๋อตรงตรงตรงนี้ม้วนครับ
ม้วนแล้วก็ต่อไอ้นี่ตรงอันนี้อยู่อยู่ระดับนี้นี่คันนี้ไม่ตกแล้วจับ หืม ต้องดูตรงนั้นด้วยสิวะ ต้องดูให้มันสัมพันธ์กับตรงนั้นนะ
ที่ขึ้นใช่ไหมครับ
เนี่ยไม่ความสูงเนี่ย
เอ่อความความสูงของ
ต้องดูตรงนี้
ครับ
เออโอ้โหชิบหาย อืม
น่าประมาณเมตรนะครับ
มันจะเบรกยังไงก็ไม่รู้
อาจารย์ครับน่าจะเมตรหนึ่งครับ
ไหนเหรอ แล้วไอ้นี่อะเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราดู
ไอ้นี่มันบังคับตัวนั้นตัวนั้นบังคับไว้ว่ามันสัมพันธ์กับเสาต้นนั้นยังไง
ครับ
เอาแปดสิบ เนี่ย อืมก็ยกลอยขึ้นมาหน่อยเออ แปดสิบแปดสิบห้าเพราะตรงนี้มันต้อง อืม โอ้ตรงนี้ต้องมานี่เลยเว้ย เออให้มันมาชนตรงนี้ อืมตรงนี้จริงนะ <laughs> ตรงนี้เต็ม ต้องทำม็อกอัพเฮ้ยก่อดูก่อนเลยนะ
ก็เดี๋ยวก่อยาวเลยครับอาจารย์ อ๋อตรงนู้นได้แต่ตรงนี้ต้องเป็นเป็นม้วนต้องต้องมีต้องมีโครงมาก่อน
ตรงนี้สิ ตรงนี้ เออใช่มีโครงมาก็ทำเป็นโครงมาแล้วมาม้วนตรงนี้ดู
ครับ ครับ
เออมันต้องตรงกันไปนี้ความจริงมันต้องไปอ๋อมันเหมือนกันนะทุกอันใช่ไหม
ครับ
จังหวะความความบานไม่เหมือนกันแต่ว่าแนวเดียวกัน โอ้ยจันดูตรงนี้พอดีเลย โอ้ยผมตัดสินใจต้องนานว่าจะเลือกแบบไหน สุดท้ายผมเลือกผมเลือกองค์ประกอบสำคัญคือยอด ไม่งั้นจะเสียไปหมดเลยผมยอมให้ตรงนี้มันถูกหลุดลงมาเห็นไหมโคนโคน ของพื้นหลังคาที่ไปชนกันกับด้านสกัดของไอ้ซ้อนสองอะนะ ไปชนกับผนังสกัดอะตอนนี้เรียกผนังสกัดเลยนะน่ะเพราะมันเกินจั่วแล้วนะมันลูดลงมาที่ผนังอะ ผมยอมให้มันมันก็เป็นเหตุผลว่ามันโค้งไงมันไปห้อยไงฮะ เออ ถ้าจะขืนให้เท่ากันได้ทำได้นะอาจารย์แต่เราจะเสียไอ้พวกนั้นอะ ไปถึงยอดเลย อืม เส้นจอมแหก็ไม่ใช่อย่างนี้ละ มันจะกลายเป็นบีบลงอ่ะจริงๆนะไอ้ตัวไอ้ตัวบีบไอ้ตัวนั้นมันเนี่ยไอ้บีบไม่บีบมันไม่สำคัญเท่ากับจังหวะถีบนะ เออ โอ้โหเวลาเวลาเขียนเวลาเวลาทำไอ้เขียนรูปด้านเขียนรูปด้านนะมันเหมือนต้องตัดเป็นทีละช่วงอ่ะ แล้วเอาจั่วมาซ้อนกันอ่ะแล้วก็หาเหตุผลตรงเนี้ยโอ้โหมันไม่ใช่ มันยุ่งนะ อืม ในแบบสัญญาเขาบอกว่ารูปตัดสี่ด้าน section โอ้โห ทำไปได้ยังไง กูทำรูปตัดแม่งเยอะเลยไม่งั้นทำไม่ได้หรอก ไม่งั้นมันไม่รู้เรื่อง เนี่ยผมถึงได้บอกว่าบางทีนะไอ้ไอ้ใครจะบอกว่าเป็นแบบโบราณแต่ว่าวิธีใหม่เขาก็ง่ายนะเขาก็พลิกไปพลิกมาได้ของเรานี่ใช้วิธี เออมันก็มีการจดจำไอ้นี่เขาก็ save ไว้เขาก็อ้างว่าเขา save ไว้ดูได้ ว่าไอ้ที่ทำทำทำมาเยอะแยะแต่เรานี่ก็ทำทำงี้แล้วก็เป็นพัฒนาความคิดแล้วก็ มันก็อยู่ใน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  develop ในแต่ละอันนะ มันเห็นเป็นเออเราคิดอะไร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 แล้วผมก็จดของผมไว้นะไอ้นี้คิดว่าตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ เหมือนกับปั้นรูปอะ
อืม
พอหยุดไปทักเรารู้ว่าจะหยุดเราก็จะตรงนี้ อ่าสูงกว่าทางนี้ กำลังคิดว่าจะเอาตรงนี้ออกหรือตรงนี้เพิ่มผมจะจดเอาไว้ เออไอ้บางคนไม่มามาถึงไม่รู้เรื่องมาลากผมแล้วก็จะโดนด่าไป มันถึงไม่ปั้นลากที่กูโน้ตเอาไว้หมดเลยมี <laughs>
ตรงนั้นมันกลางแบบ
เขากำลังทำช่อฟ้าอยู่ ถ้าจะเอาลำยองขึ้นแล้วก็จะไปลองแล้วก็เอาจริงเลยนะ ยกเว้นตัวลำยองอาจจะต้องปรับอะไรก็ตามแต่ช่อฟ้าจะเอาไว้ที่เอาไว้จะไม่เอาลงแล้ว
ครับ
ความจริงถ้าเกิดทำ เพราะเพราะคิวต่อไปมันเป็นซ้อนที่หนึ่งนะเพราะนั้น ซี เอ็น ซี เอ้ยโทษไอเออใช่ไหม ไอฉลุ
ไม้ซี เอ็น ซี
เออฉลุไอตัวลำยองมาเนี่ยไอซ้อนที่หนึ่งไปใส่ได้เลย ตอนไม่นอเดี๋ยวที่ยังพูดไม่จบว่าเวลาจะเอาซ้อนที่สองขึ้น
ด้านด้านเดียวกัน
ซี เอ็น ซี ซ้อนที่หนึ่งไปใส่ไว้เลยเพื่อเราจะเอาช่อฟ้าไปใส่สองตัวเลยหนึ่งสองเลยไง
ครับ อืม
เออ
เปรียบ
แล้วจะเออนั่นถอดไปก็ไอช่อฟ้าก็อยู่นั่นแหละ เออมันช่วยในการในการตัดสินใจ
ครับ
อืม
คือด้านเดียวกันหมดใช่ไหมครับอาจารย์ด้านตะวันออกก่อน
ก็ด้านนี้ เออด้านเห็นจากด้านเออด้านนี้ใช่
ครับ
ก็เลยบอกว่าคุณรอมาสองเมตรสี่สิบมาลองดูให้หายสงสัย แต่ <laughs> ไปในมิวเซียมได้เลย <laughs> อ้าวมันก็เป็นผลประโยชน์นะ ต้องสิบเซนเนี่ย เออ ทั้งหมดมันเกือบร้อยนะเก้าสิบเท่าไหร่นะ เก้าสิบกว่าตัว จริงมันจริงๆมัน เหมือนเก้าสิบหกเนี่ย ไม่รู้ นับไม่จำไม่ได้ละ แต่ถ้าเกิดลมสีนะมันกบเกลื่อนความบกพร่อง ไอ้ลมสีน้ำผึ้งอ่ะ อืม กดดันนี่มันเหมือนกับมันเป็นผิวแท้ๆเลยเป็นแต่เปลี่ยนสีแต่นะเออ
ด้านด้าน ด้านด้านแล้วจะมองเห็น เห็นหมด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านหมายถึงเหมือนกับผิวมันบาง
อ๋อครับ
เพราะมันเป็นเนื้อมันเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นแต่เพียงว่าอันนี้ไปคือแล้วก็ปัดออกนะแต่ว่าเวลา เวลาเขา ไอ้ลมสีเป็นสีน้ำผึ้งเนี่ย มันจะเหนือหนาขึ้นนะ ก็เขาใช้ไอ้ตัวอะไรเข้าไปน้ำยาอะไรก็เป่า
ครับ
เพราะมันสามารถทำให้หนา มากๆได้ ก็จะลบ ลบรอยบกข้อบกพร่องก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะ
ครับ
ไอ้หน้ากระดานปิดขื่อ
ครับ
นั่นน่ะกี่เซนไม่รู้
เอ่อ ประมาณยี่สิบกว่าๆเดี๋ยวผมเช็คตัวเลขแน่นอนให้อาจารย์ดู
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องวันนั้นที่พูดกับท็อปเนี่ยไม่จำเป็นละมั้งเพราะว่า อาจจะเอาตัวนี้ไป ซี เอ็น ซี แบบเนี้ย
ครับ
เออทำไงวะเออ เออใช่เป็นโฟมอ่ะแล้วเอาไปวางเป็นยอกเกล็ดของข้างนอก
ที่ออกมาใช่ไหมครับ
อ่าเป็นยกเกล็ด
ครับ
กระเป๋อมาเป็นย่อมุมไม้แปดอ่ะแล้วไปวางดู
ได้ครับ
นั่นน่ะ
วางต่อจากเป็นเส้นเดียวกันหรือว่ายกขึ้นมา
เฮ้ยเป็นเส้นเดียวกันที
เส้นเดียวกันครับ
อืม เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนดูเหมือนได้นะเนี่ยตัวล่างเนี่ย เนี่ยมุกเด็ดเนี่ย
ครับ ตัวนี้จำไม่ได้ครับยื่นออกมาเท่าไหร่ครับอาจารย์ เดี๋ยวให้ไล่วัดเช็คระยะออกมาครับ ตอนนั้นอาจารย์ให้ปรับแก้ออกมาแล้วครับ
อืม องศาตรงนั้นน่ะ มันคนละองศากับตรงนี้นะ องศาถ้าตัดอย่างเงี้ยนะตัดขวางมาเรื่อยๆนะ
ครับ
เพราะว่าผนังตรงนั้นมันเตี้ยกว่าทางนี้ไงผนังสูงอะองศาก็จะไอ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 ้กั้นสกัดก็จะแคบไง
ครับ
เนี่ยโอ้โหมัน ถึงได้บอกว่า ดูเชิงชายสิมันตีกันหมดเลยไหมเนี่ย ตับหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมเพราะมันบิดอย่างนี้ไงเออ แล้วบิดมันให้แอนเข้าด้านในด้วยนะเพราะมันไปตามผนังไงผังหลังคาเนี่ยกับกับผังอาคารเนี่ยมันมันสอดคล้องกันไง ใช่ไหมมันโครงสร้างเดียวกันนะคนละ layer ใช่ไหมมันก็ต้องไปอย่างเงี้ย โอ้อาจารย์เราเราคิดดูสิว่าไอ้เทคนิควิธีที่จะทำให้เกิดความเข้าใจเนี่ยเวลาอธิบาย เอ่อ เรื่องแบบเรื่องอะไรเวลาเขาไปเขียน AutoCAD เนี่ยใช้อะไรไหมธูปก้านธูปบนโต๊ะนี่เต็มแล้วมาดัดก็มา เอามาหักเอามาดูแล้วก็ วาง มันไม่มีอุปกรณ์อะไรนี่มันไม่เราทำเทคนิคคอมพิวเตอร์ไม่เป็นอย่างกับเขานี่ พัดอาจารย์พัดอ่ะชอบยกตัวอย่างพัดอ่ะมันคลี่มันบิดได้นะ แล้วหน้ามันโค้งอ่ะ พอแล้วหน้าโค้งนั้นอ่ะถ้าเอา structure ใส่อ่ะ เออนั่นแหละทำไง ใช่ไหมพอนี้พอนี้เราเราเขียนรูปเล่นนี่มันเราไม่นึกถึงไอ้ความเป็นไปได้พวกนี้ใช่ไหมมันก็เป็นไปได้หมดแหละเขียนไงก็ได้แต่พออย่างนี้ปั๊บมันเฮ้ยไม่ได้แล้วก็ต้องว่าเทควัสดุอะไรเป็นคอสลอหรือเป็นไม้เลยใช่ไหม เออ โอ้